กุนขแมร์นะครับมวยกัมพูชาที่ถามกันมานะครับว่าคราวนี้จะมีบรรจุหรือเปล่านะครับก็ยืนยันแล้วนะครับ คือเรื่องของการบรรจุกีฬาในซีเกมเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของมนตรีซีเกมซึ่งมีตัวแทนแต่ละชาตินะครับ เข้าไปร่วมประชุมแล้วก็ผลักดันชนิดกีฬาของแต่ละชาติกันเองนะครับนี่คือ สี่สิบแปด ชนิดกีฬาที่มีการชิงชัยเหรียญกันนะครับก็คาดกันว่าพอนับอีเวนต์แล้วเนี่ยจะชิงชัยกันทะลุประมาณ ห้าร้อย เกือบเกือบห้าร้อยห้าสิบ เหรียญทองเลยนะครับในซีเกมครั้งนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่อง My Name is ครับวันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกีฬาไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรื่องใหญ่ที่สุดครับก็เห็นจะหนีไม่พ้น เรื่องที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณสรวงศ์เทียนทองครับ ก็เป็นรัฐมนตรีป้ายแดงนะครับวันนี้เข้าทำงานที่กระทรวงวันแรกนะครับแล้วก็มีการ มอบนโยบายครับให้กับเหล่าผู้บริหาร ที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะครับภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็เป็นวันแรกที่ ท่านรัฐมนตรีครับสรวงศ์เข้ากระทรวงนะครับก็มีการมอบนโยบายต่างๆนะครับหลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยเรื่องของกีฬานะครับที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการเรียกความเชื่อมั่นนะครับท่านรัฐมนตรีว่างั้นนะครับเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้โดยไวครับหลังจากที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันเอเชียนอินดอร์และมาเชียนเกมนะครับมีการ ยกเลิกแล้วก็ถูกริบการเป็นเจ้าภาพไปนะครับจาก โอ ซี เอ เนื่องจากเรา ไม่มีความพร้อมนะครับตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าต้องเรียกความเชื่อมั่นมาโดยเร็วนะครับโดยเฉพาะการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งต่อไปนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนอกเหนือจากซีเกมแล้วเนี่ยก็มีวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับที่เราจะเป็นเจ้าภาพด้วยในปีหน้านะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันแล้วกันนะครับเน้นไปที่เรื่องของซีเกมก่อนแล้วกัน ก็ซีเกมครั้งต่อไปที่เราเป็นเจ้าภาพครับก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับปีหน้านะครับ ก็จะจัดกันที่ สาม จังหวัดนะครับประกอบไปด้วยกรุงเทพนะครับชลบุรีและก็จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้มีการประกาศชนิดกีฬาออกมาแล้วนะครับก็เกือบๆจะเป็นทางการแล้วนะครับรอมีการขยับขยายเพิ่มเติมอีกสัก หนึ่งถึงสอง ชนิดกีฬานะครับก็ประกาศมาแล้ว มีถึง ห้าสิบ ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับฟังไม่ผิดนะครับชิงชัยกันถึง ห้าสิบ ชนิดกีฬาซึ่งถือว่ามากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับในการเป็นเจ้าภาพซีเกมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเลยนะครับว่ามีกีฬาอะไรบ้างนะครับที่ถูกบรรจุในซีเกมครั้งนี้กีฬาไหนเป็นกีฬาสาธิตและกีฬาที่หลายคนสนใจนะครับกุนขแมร์ครับกุนโบกตอที่ถูกบรรจุในการแข่งขันซีเกมครั้งล่าสุดที่กัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสาม มีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ ก็ ห้าสิบ ชนิดกีฬานะครับที่ถูกบรรจุในการแข่งขันเนี่ยแบ่งเป็น สี่สิบแปด ชนิดกีฬาที่แข่งขันนะครับชิงเหรียญและก็อีกสองชนิดกีฬาเป็นกีฬาสาธิตนะครับ ก็เริ่มที่กีฬาทางน้ำครับก็มีว่ายน้ำกระโดดน้ำโปโลน้ำระบำใต้น้ำแล้วก็ว่ายน้ำมาราธอนนะครับ มีกรีฑา สามยิงธนูครับสี่แบดมินตันห้าบาสเกตบอลหกเรือพายนะครับมีทั้งแคนูคายัก และเรือยาวมังกรนะครับเจ็ดจักรยานขี่ม้านะครับฟันดาบฟุตบอลและฟุตซอลนะครับ สิบเอ็ดกอล์ฟสิบสองยิมนาสติกมีทั้งยิมศิลป์แอโรบิกแล้วก็ยิมลีลานะครับสิบสามแฮนด์บอลสิบสี่ฮอกกี้สิบห้ายูโดสิบหกรักบี้สิบเจ็ดเรือใบวินเซิร์ฟไคบอร์ดสิบแปดเป็นยิงปืนครับสิบเก้าเทเบิลเทนนิสยี่สิบเทควันโดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเทนนิสยี่สิบสองไตรกีฬายี่สิบสามวอลเลย์บอลทั้งในร่มและชายหาดยี่สิบสี่มวยปล้ำยี่สิบห้าฟิกเกอร์สเก็ตหรือว่าสเก็ตน้ำแข็งนะครับยี่สิบหกฮอกกี้น้ำแข็งยี่สิบเจ็ดปัญจกีฬาสมัยใหม่ยี่สิบแปดยกน้ำหนักมีแล้วนะครับยี่สิบเก้าเบสบอลซอฟต์บอล สามสิบบิลเลียดสนุกเกอร์นะครับสามสิบเอ็ดมวยสากล สามสิบสองฟลอร์บอลสามสิบสามอีสปอร์ตสามสิบสี่มวยไทยนะครับสามสิบห้าเน็ตบอลสามสิบหกปัญจักสีลัตสามสิบเจ็ดเปตองสามสิบแปดเซปักตะกร้อแล้วก็ชินลงสามสิบเก้าสควอตสี่สิบโบลิ่งสี่สิบเอ็ดเอ็กซ์ตรีมนะครับมีทั้งปีนหน้าผาแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับเหมือนในโอลิมปิกเกมเลยนะครับ แล้วก็มีวอเตอร์สกีแล้วก็เวกบอร์ดด้วยนะครับ สี่สิบสองคาราเต้สี่สิบสามยูยิสูสี่สิบสี่คริกเก็ตสี่สิบห้าวูซูสี่สิบหก เทคบอลนะครับที่คราวที่แล้วเนี่ยถูกบรรจุเป็นกีฬาสาธิตนะครับที่เตะลูกบอลบนโต๊ะนะฮะเตะลงบนโต๊ะเนี่ยคราวนี้จะเป็นกีฬาที่มีการชิงชัยเหรียญแล้วนะครับสำหรับเทคบอลซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยไทยได้ไปถึงสามเหรียญทองนะครับจากการแข่งขันห้าเหรียญทอง แล้วก็สี่สิบเจ็ดเป็นคิกบ็อกซิ่งสี่สิบแปดเป็นหมากรุกไทยแล้วก็หมากรุกสากลนะครับก็นี่คือสี่สิบแปดชนิดกีฬาที่มีการชิงชัยเหรียญกันนะครับก็คาดกันว่าพอนับอีเวนต์แล้วเนี่ยจะชิงชัยกันทะลุประมาณห้าร้อยเกือบเกือบห้าร้อยห้าสิบเหรียญทองเลยนะครับในซีเกมครั้งนี้ซึ่งเกือบจะเท่าครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยมีการชิงชัยกันถึง ห้าร้อยแปดสิบเหรียญทองด้วยกันนะครับที่กัมพูชาแต่ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกือบเกือบ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ โดยอีกสองชนิดกีฬาเทียบที่เป็นกีฬา ที่กำลังจะรอการพิจารณาเข้าบรรจุก็คือกาบัดดี้และก็วูดบอลนะครับก็อาจจะได้นะครับแล้วก็จะครบห้าสิบชนิดกีฬาพอดีนะครับส่วนกีฬาสาธิตที่ตกลงกันแล้วนะครับก็จะมีจานร่อนและชักกระเยอะนะครับ วอลออฟทักนะฮะก็จะถูกบรรจุเป็นกีฬาสาธิตในซีเกมครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ส่วนกุนขแมร์นะครับมวยกัมพูชาที่ถามกันมานะครับว่าคราวนี้จะมีบรรจุหรือเปล่านะครับก็ยืนยันแล้วนะครับ คือเรื่องของการบรรจุกีฬาในซีเกมเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของมนตรีซีเกมซึ่งมีตัวแทนแต่ละชาตินะครับ เข้าไปร่วมประชุมแล้วก็ผลักดันชนิดกีฬาของแต่ละชาติกันเองนะครับ ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีธรรมนูญอยู่นะฮะว่ากีฬาสากลจำนวนเท่านี้กีฬาพื้นบ้านได้จำนวนเท่านี้กีฬาที่ถูกบรรจุในเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกมได้จำนวนเท่านี้เป็นเรื่องของมนตรีซีเกมประชุมกันนะครับไม่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐ แล้วก็เนี่ยสรุปกันมาเนี่ยสี่สิบแปดชนิดบวกสองเนี่ยนะครับ ก็ kunkhmer นะครับมวยกัมพูชานะครับที่ถูกบรรจุในคราวที่แล้วก็มีชัยกันถึง สิบเก้า เหรียญทองนะครับในซีเกมที่กัมพูชาครั้งนี้ไม่ถูกบรรจุนะครับ kunkhmer ไม่มีนะครับ เพราะว่ามีมวยไทยแล้วนะครับ kunkhmer ก็ ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ ส่วนอีกชนิดกีฬาคือกุนบกตนะฮะที่คราวที่แล้วในซีเกมเนี่ยที่กัมพูชาบรรจุไปถึง ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองนะครับ แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ย ทางฝั่งกัมพูชาได้ไป แปด ทองนะครับแล้วก็เวียดนามได้ไป หก ทอง ก็กุนบกตคล้ายๆมวยไทยแต่เป็นคล้ายๆเป็นประเภทท่ารำอะไรทำนองนั้นนะฮะก็ไม่มีบรรจุในซีเกมครั้งนี้เช่นกันนะครับเท่ากับว่า kunkhmer ที่ชิงคราวที่แล้ว สิบเก้า เหรียญทองและกัมพูชากวาดไป สิบสี่ เหรียญทองกุนบกตที่ชิงคราวที่แล้ว ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองนะรวมทั้งสิ้น สี่สิบ เหรียญทองในครั้งนี้เนี่ยสองอันเนี่ย ไม่มีถูกบรรจุในซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็ หลายๆคนก็ถามมานะครับก็ถามมาให้แล้วนะครับคือไม่มีแน่นอนนะครับสองกีฬาชนิดนี้นะครับก็ ส่วนพิธีเปิดเนี่ยน่าจะเป็น ที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวรอดูรอการยืนยันอีกทีนะครับว่าจะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานหรือเปล่าครับซึ่งมีโอกาสสูงครับที่ว่าจะเป็นที่นั่นนะครับ แล้วก็กรีฑาเนี่ยเท่าที่ถามมาแล้วนะใครอยากดูลมกดกรีฑาไทยนะครับก็จะจัดที่สนามศุภชลาศัยนะครับที่จัดชิงแชมป์เอเชียมาแล้วครับลู่เนี่ยได้มาตรฐานมากๆนะฮะก็ ไปแข่งกันที่นั่นนะครับกรีฑาก็น่าจะดูง่ายครับส่วนฟุตบอลก็น่าจะมีที่กรุงเทพที่ชลบุรีแล้วก็ที่สงขลาเลยนะครับสามชนิดกีฬานี้นะครับส่วนกีฬาที่เล่นตามชายหาดต่างๆเนี่ยก็จะไปลงที่ชลบุรีเกือบจะทั้งหมดนะครับก็น่าสนใจครับว่าซีเกมครั้งนี้ครับเราจะสามารถ เรียกความเชื่อมั่นกลับมานะครับได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็น่าสนใจว่านะฮะถ้าฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับได้ดูโอลิมปิกเกมที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับมีการใส่ไอเดียต่างๆเข้าไปนะครับการนำเอาสนามต่างๆเนี่ยไปแข่งในสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญนะครับ อย่างสเก็ตบอร์ดของโอลิมปิกเกมนะครับก็จัดที่ปลาสเดลากงกอดนะครับจัตุรัสแห่งการปฏิวัติของไทยเองนะครับก็สเก็ตบอร์ดก็สามารถจัดในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆได้เช่นกันนะครับก็สนใจในหลายชนิดกีฬาเราสามารถดึงออกมาจากนอก stadium ได้นะครับก็น่าลองเอาไอเดียจากโอลิมปิกเกมที่ปารีสมาลองจัดดูในซีเกมครั้งนี้นะครับก็ บทสรุปของซีเกมก็ประมาณนี้นะครับประกาศแล้ว สี่สิบแปด ชนิดกีฬากีฬาที่ ควรจะติดก็ติดหมดนะครับแล้วก็รอลุ้นอีกสองชนิดก็คือกาบัดดี้แล้วก็วูดบอลครับส่วนจานร่อน กับชักเกยอร์ครับจะเป็นกีฬาสาธิตนะครับ